闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。愛して回る感情。
ใครที่ต้องการรับเติมเกม Roblox ก็ร้านนี่เลย Bear Shop ร้านที่คุณต้องการมี ที่กด game pass ที่กดเอ่อผลใน Blox Fruits ที่กดเพชรใน All Star และก็เกม map อื่นๆอีกมากมายนะจ๊ะ
ก็กราบสวัสดีคนดูด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม เอ่อ นั่นไง <laughs> เกมหนีคลื่นนะครับผม เกมหนีคลื่น เกมหนีคลื่น หนีคลื่นสึนามินะฮะ ก็โอ้โห ผมละเครียดอะที่จริงผมทำแล้วแหละ เออ แต่ว่ามันมีคนใช้ไอ้นั้นมากเกินไป เขาเรียกว่าอะไรนะ เกมพาร์ทอันหนึ่งอะที่มันเรียกสึนามิคลื่นแบบมโหฬารอะ <laughs> คือถ้าจะหลบอะหลบไม่ได้แน่นอนอะอืมที่นั้นแหละ ตายคือตายเป็นตายอะไม่มีทางรอดบอกเลย เกมนี้ต้องเป็นเกมสายฟรีเว้ย อย่า อย่าแบบ อย่าเติมสิ ไม่นั้นมันไม่สนุก มาแล้วเออหลบไม่ทันอีก โอ้กูแล้วอยากตาย ขอเหรียญหน่อยครับ โอเคครับ โอเคครับ เฮ้ย เหรียญสีเหลือง โอ้คืนยักษ์มา โอ้โห โอ้โห เว้ย อันนี้เหรียญสีทอง จะได้สิบ อันนี้ได้หนึ่งนะฮะ เพราะมันเป็นเหรียญในนี้ อ่ะ อันนี้ได้ อันนี้ได้ห้านะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญเงิน อันนี้ ชิบหาย เออ เรียบร้อย เออตรงนี้มีเหรียญอยู่ โอเค โอ้ บอกกันเลย เล่นลำบากเกมเนี้ย คือไอ คือเกมเนี้ย ไอพวกที่มันไปกดปุ่มตรงนั้นอะมันกวนตีนอะ ไอพวกที่ไปกดปุ่มอะซึ่งผมไม่ผ่านหลายรอบแล้ว เนี่ย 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 เออ โอ้ย อย่ากดดีปะโตสิท่ามือเอ้ยโอ้นั่นนี่สึนามิแหลก โอ้โห มันมาอีกแล้วเฮ้ยโอ้ยสึนามิยักษ์นี้อย่ามาเฮ้ยกูขอละ โอเค ผมจะเก็บอันนี้จุ๊บโอ้ย เรียบร้อย กระโดดไม่ได้อีกโอ้โหบอกผมบอกเลย ไอ้ที่เหรียญเยอะเนี่ย ผมวิ่งเก็บอันเนี้ยอย่างเดียวอ่ะ ผมไม่ได้ไปนู่น ผมไม่ได้ไปชนะเลย แต่ถ้าว่าถามเมื่อคืนนะผมชนะไหม ชนะครับ ชนะแค่สองเกม หลังจากนั้นไม่ชนะอีกเลย <coughs> เพราะมันจะมีคนเรียกสึนามินี่เพียบเลยผมบอกเลย โอ้โห ชิปหายละ ชิปหายละ อือหือกระแทกทีนึง อ่ะเรียบร้อยตัวผมบั๊กอีก โอ้ยเกลียดเกมนี้เว้ย โอ้ยไม่พวกที่มันต่อยตรงนู้นนี่มันบายใจนะเออ บายใจ ต่อยแบบเออฆ่าคนได้คิดว่ามันคิดว่ามันมันเหรอ สำหรับผมอะมันไม่มันนะ แบบกวนกดประสาทเออแบบเนี้ยให้มันมาเองดีกว่า อันนี้คือมันมาอะไรก็ไม่รู้ <coughs> เดี๋ยวมันก็จะมาอีกแล้ว เดี๋ยวมันมาอีกแล้วเดี๋ยวมันมาอีกแล้ว เราต้องรีบวิ่งขึ้นนะฮะ แต่อย่างน้อยคือเราขอเก็บอันนี้ก่อนนะฮะโอ้โหมันเก็บต่อหน้ากูเลย บักปอบ อ่ะมา เร็ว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  ถ้ามีน้ำยาระเบิดน้ำปึ้งปึ้งปึ้งแตกหมดเลย ไปเลยเพื่อน ผมไม่รีบนะฮะผมไม่รีบ เฮ้ นั่นไงนั่นไงเรียบร้อยอืมเรียบร้อย เนี่ยเนี่ยมันจะมีคนเรียกแบบเนี้ยแล้วผมตุยอ่ะเนี่ยเห็นไหม สึนามิคลื่นสึนามิ ยักษ์เนี่ยรู้ไหมมันเป็นของอันไหนเว้ยเนี่ยเนี่ยเห็นรีโมทอันนี้ไหม เห็นรีโมทนี้ไหม อันนี้แหละ รีโมทอันนี้แหละ เนี่ยรีโมทอันเนี้ย มันเป็นรีโมทคลื่นยักษ์ โคตรใหญ่ผมบอกเลย โอเค อันนี้คือหมวกนะครับหมวก ซึ่งมันกันแรงน้ำได้หมดเลย มันกันแรงน้ำได้หมดคือสึนามินั้นมันก็กันได้แต่ว่าเออ มันกันได้นิดนึงอะว่างั้นแหละ กันได้ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมวกนี้ดีมาก ใส่ไว้ก่อน โอ้โหคลื่น ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมไร้เทียมทาน บอกเลย แข็งแกร่ง ซึ่งหมวกนี้ถอดได้ด้วยนะ ถอดแล้วก็เดินวิ่งต่อนะฮะ หรือถือไว้แบบนี้ก็ได้ นะถือไว้แบบนี้ ยังไงคือแบบเนี้ยเราชนะแน่นอนอืมชนะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดินแบบถือหมวกไว้เนี่ยไปเรื่อยๆ มาอีกแล้วใส่ปึ๊บ เป้งเป็นไงล่ะเท่นี่ล่ะ ล่ะเท่เราเลย ต่อต่อ นี่คือเทคนิคของผมนะคือวิ่งเก็บไอเนี้ยให้ได้ประมาณสักแปดสิบเหรียญอะแค่นั้นแปดสิบเหรียญชิวๆอืม แปดสิบเหรียญเท่านั้นเฮ้ย ใส่ อืมเป็นไง เป็นไง ก็เท่ เฮ้ยมันมาอีกแล้ว อันนี้น่าจะหลบได้ เออเป็นไงหลบได้ด้วย ซึ่งหมวกเนี้ยมันจะมีเกราะประมาณห้าร้อยนะครับซึ่งเป็นหมวกที่ดีมาก กันกันแรงน้ำได้หมดเลย อันนี้ผมก็เดินชิวๆไปเลยนะฮะ เดินชิวๆไม่ต้องทำอะไรนะฮะ โอ้ยแมปคลื่นสึนามิ โอ้โอ้ มันมาใช่ไหม จุ๊บใส่ ใส่ทันไหมโอ้ทันด้วยโอ้ยโอเค ไอหมวกนี้มันก็มีวันพังนะเนี่ยพอไอไอสี่ร้อยนี่หมดปุ๊บพังทันทีเลย เดี๋ยวผมขอหลบอันนี้แล้วกัน เดี๋ยวเชนชัยอยู่ตรงข้างหน้า ถ้าถามว่าถ้าเราลงอันนี้เราลงไปในนี้เราจะได้แหละ คลื่นสึนามิไม่ คิดว่าคลื่นไอ้นู้ โอเคนะฮะ โอเคเหลืออยู่สามร้อยเฮีย ถ้าเราว่าเออถ้าเราลงอันนี้ได้อะไรก็ได้เทคคอยเนี่ยอยู่ข้างๆเนี่ย ข้างขวาเรา อ่ะ มันจะได้เท่าไหร่ได้เจ็ดสิบห้าครับผม นี่ปุ๊บอ่าเราจะได้เจ็ดสิบห้านะแต่มันจะได้อะไรก็ไม่รู้เลย โอเคซึ่งกระทานี้โหดมากด้วยแต่ว่าพอผมใช้ปุ๊บเหมือนมันมีคนกวนตีนอะอะประมาณนั้น อืม ซื้อหมวกนี้เพิ่มดีไหม อ๋อมันใช้หนึ่งร้อยหรอกเหรออ๋อผมผมมองผิดผมขอโทษ ไปไปไป ตึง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  ตึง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  ตึง ในห้าแต่คอย ปั๊บ ปั๊บ ทำไมสึนามิมันไม่มา เออดีละไม่ต้องมา ดีละ แล้วอะไรอ่ะ อ๋อมีคนเอาเครื่องสปริงมา ผมใช้ได้ไหมอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครเติมวะ มาแล้วกันเลยนะ หายไปตั้งร้อยหนึ่งเฮ้ยผมบักผมบัก โอ้โหผมบัก ผมเกลียดสึนามิเนี้ย มันทำให้ผมบักอ่ะ โอ้ยถอดไม่ได้เฮ้ยถอดไม่ได้เฮ้ย ต้องรอประมาณห้าวิอ่ะถอดได้ โอเค
แปดโมง แม่ขอเล่นกับคอมได้ไหม โอเค
อีกนิดเดียวนะครับเราก็จะไปถึงแล้ว โอ้โหอีกแล้วเหรอ อุ้ยมีคนหยุดว่ะ โอเค thank you เพื่อน หยุด เอ้าเอ้าเอ้าผมยังโดนเหรอ เอ้า คิดว่ามันจะหายไปทั้งหมดเลย โอ้เกมกระจอกไอ้เหี้ย เกมดีไม่มีอยู่ในโลก ไปนะโอ้โหคืน คืออะไรอีกคือเล็กอือหือใส่ไม่ทันด้วย หมวก ดู ไอ้เหี้ยหน้ากู นะครับผม ไปเลย โอเคนะครับ <coughs> โอเค ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายนะครับ ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะ บ๊ายบายครับผม ไปละ จุ๊บจุ๊บ ขอขอคนละห้าไลค์แล้วกัน ขอคนละแบบห้าไลค์ ไปละ บ๊ายบายครับ